เข้าสู่วันที่ 5 ของคอนเทนต์ ธรูดเรย์ตะลุยสงครามเบ็ดเสร็จ พา iTaOne ไปสู่แต้ม 6,000 จากซีซั่นที่แล้วผมทำได้ประมาณ 4,600 เนาะ รอบนี้ตั้งเป้าไว้ประมาณ 5,000 แต้มก็ยังดี เรามาเช็คผลงานรอบนี้กันดีกว่า ทีมกายภาพเป็นตัวแบกเช่นเดิมครับ 90% ทีมคอนเทนต์ของเราธรูดเรย์เอาไป 80% ทีมเวท 60% และทีม anti death ที่เป็น death ซะเอง 15% เช่นเดิม สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากในรอบนี้ก็คือ win rate ของทีมที่2เนาะขึ้นมาเป็น 60% ทำให้ค่าเฉลี่ยของเรานั้นขึ้นมาระดับหนึ่งเลย แต้มที่ได้ในรอบที่ 15 คือ 320 และรอบที่ 16 เป็น 360 ดังนั้นถ้าเราจะทำให้ไปถึง 6,000 แต้มได้จริงๆ เราน่าจะต้องปรับทีมเวทกันอย่างจริงจัง ให้ได้ win rate ที่มากกว่านี้ หรือไม่ก็หันไปหาทางทำให้ทีม 4 สามารถสู้กับทีมอื่นได้บ้าง นอกจากจะเป็นตัว anti ทีม death กับทีมถึกอย่างเดียวและอัปเดตกันนิดหน่อยก็คือพี่ทู C6 แล้วนะครับ 1 วัน 1 C จริงๆสำหรับ ID นี้ ทุ่มรูบี้หมดตัวในการเปิดไปเลยเมื่อวานกดไป100 ครั้ง ของสวมใส่จึงมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย ได้ cri dam มา 210 จุดอ่อน 78 อัตราบล็อกลดลงเหลือ 19% Attack เพิ่มขึ้น speed เพิ่มขึ้น damage ตอนนี้ถือว่าเพียงพอแล้วในการแบกทีม โดยที่ออฟแหวนผมได้เปลี่ยนเล็กน้อยเป็นแหวน death ห้อยบล็อก 10% เนาะจากการที่ว่าเสียอัตราบล็อกตรงนี้ไปทำให้ยังพอเล่นได้บ้าง แต่เราทำได้แค่นี้ก็ใส่แค่นี้ไปก่อนแล้วกันในซีซั่นนี้ น้องเล เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง Attack เยอะๆ ไวๆ cri rate ไว้เลยเผื่อติด damage บ้าง HP Def พอมี ยิ่งเยอะยิ่งดี จะได้ยืนนานๆ ได้จ่าย skill ครบๆ ของเป็น Attack 1 ช่อง cri rate 1 ช่อง Attack Attack แหวนโล่ตามพลังโจมตี ห้อยออฟรอมเป็น HP เปอร์เซ็นต์ที่ใช้ได้คุ้มอยู่คนเดียวตอนนี้สำหรับผม ไม่คิดว่าจะมีตัวอื่นใช้คุ้มแล้ว ฝ้ายเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยน speed เยอะๆ ต้องทำ attack มากกว่านี้อีกหน่อย จุดอ่อนอัตราบล็อกนี่ไม่ต้องมีก็ได้ ใน meta นี้ แต่ว่าด้วยความที่ผมหาไม่ได้ก็เลยต้องใส่ไปก่อน ไวที่สุดมีอยู่ที่อัตราบล็อก เทโอ ไวจี attack 3,900 จุดอ่อนน้อยไปหน่อย cri dam 246 ผมกะไว้ว่าจะไปเพิ่ม damage และลด speed แกลงอีกสักนิดก็ยังดี เผื่อจะทำให้ปิด damage ได้ดีขึ้น พี่คิด เหมือนเดิมครับ speed เยอะๆบล็อกเยอะๆ จริงๆ attack เยอะกว่านี้ก็ดี จะได้ฮิวแรงขึ้น แต่ทำได้แค่นี้ก็ใส่แค่นี้ไปก่อนเนาะ คิว skill พี่ทูตเปิด เทโอสับต่อ และตามด้วยน้องเลศาสตร์ความเท่าเทียม พิษเอยเลือดไหลเอยเต็มหัวให้หมด ถ้าได้เจอกับทีมเวท ทูตถลุงเกาะ 3 ครั้ง ยอนฮีจะเหลือเกาะ1ครั้งเทโอปาด2ฮิตก็คือยอนฮีจะโดนเต็มๆหัวเลย1ฮิต ถ้าเทโอเราแรงพอยอนฮีก็จะล้มไปเลย แล้วก็เป็นน้องเลคอยถลุงซ้ำใส่เพื่อนๆของเขา2ฮิตและติดพิษติดเลือดไหลทำให้เพื่อนๆเขาค่อยๆไหลลงไป แล้วหลังจากนั้นพี่ทูตเลยเป็นคนยืนและเก็บ damage ได้เองขอแค่ยอนฮีล้มลงไปก่อนพี่ทูตเราจะยืนไหวแน่นอน เอาล่ะต่อไปเรามาดูไฮไลท์กันดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในวันที่4เปิดมาที่ชนะทีมเวทครับแค่เราได้เปิดก่อนยอนฮีจะแทบละลายหายไปเลยและเราก็มาแพ้ทีมพี่ทูตคาย C6 แพ้ทีมถึกทูตแน่นอนครับเขาเป็นทีมถึกที่มี damage และมีตัวส่วนไว้ด้วย เราเอาเขาไม่ลงอยู่แล้ว แพ้ทีมเวทจูริโอเคถือว่าเป็นทีมที่เราแพ้ทางระดับหนึ่งเลยครับเพราะว่าทั้งทีมเราเนี่ยมีแต่คนล้มลุก3คนที่เป็นตัวยืนค้ำให้ทูต ดังนั้นถ้าโดนจูริปักไปก่อนแล้วล้มหายไปเลยพี่ทูตก็จะต้องรับ damage มากขึ้นจึงไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ ต่อไปเจอทีมเวท จูริก็ชนะได้ ทีมถึกทูต แพ้อยู่แล้ว ทีมพี่คายเมตาที่ไม่มีทูต ทีมเวทเทโอ โอเคโดยรวมแล้วก็ถือว่าชนะทีมพี่คายได้เรียกได้ว่าน่าพึงพอใจทีเดียว สำหรับทีมอินดี้ทูตเลของเรามาดู replay ดีกว่าว่าเรามีสิทธิ์มีเสียงเถียงกับเขาได้จริงๆไหม และเปิดมาเป็นเราได้เปิด skill ก่อนไปเลยครับ พี่ทูตสับ ปังฝ้ายล้มไปหนึ่งชีวิตทำละอำนาจเด้งและโดนฝ้ายซ้ำหายไปเลย ลุกขึ้นมาพร้อม buff คี damage ให้ฝ่ายตรงข้ามและสับเหล่าฝ้ายแล้วล้มเช่นกัน เทโอโดนคายกระโดดสับเกือบตายครับได้ปาดสวน และใบมาที่พิชิต เทโอหายไปหนึ่งชีวิตน้องเลแจกความเท่าเทียม ติดเต็มหัวทุกคน พิชิตล้มลุกขึ้นมาอีกครั้งคายลบ buff โดนไปที่เทโอครับพิชิตยังรอดอยู่ ฝ้ายเหลืออีกหนึ่งชีวิตที่เป็นซอมบี้เพิ่งลุกขึ้นมาเทโอแล้วก็พิชิตปา skill เดติดไป2คนครับ แต่ว่าเอลิเซียล้าง โอเคถ้าประมาณนี้ก็ถือว่าได้พอ มีลุ้นอยู่บ้าง ทูตเขาสวนออกมาโอเคทูตเราหายไปเลย ทูตเราสับไปบ้าง ติดไฟเผาหนึ่งและโดนไปอีก2เผา โอ้โหเผาดอกละ2,300ยืนไม่ไหวครับ ต่อให้เหลือทูตด้วยกันเอง ถือว่าทำได้ดีแล้วในระดับของทีมอินดี้ เช็คสถิติก็คือพี่ทูต damage เบอร์1แน่นอนครับเป็น C6 แบก damage ของทีมไปเลย น้องเล ทำไป 18,000 ไม่ได้มีหน้าที่ทำ damage เยอะแต่ว่าคอยถลุงเกาะให้เพื่อนได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วเทโอ 22,000 ถือว่าน้อยไปหน่อยหนึ่งส่วนคนอื่นๆไม่ได้เอามาเพื่อเป็น damage ดังนั้น โอเค ได้ประมาณนี้ ยังมีสิทธิ์เถียงเขาได้บ้างนะ แต่ว่าโดนฝ้ายเขาแรงมากเผาเมื่อกี้ หายไปเลยจริงๆ แล้วทีนี้เรามาดูกันว่า ทีมเวทที่เราได้เปรียบเพราะโดนน้องเลและพี่ทูถลุงเกาะไป เมื่อโดนพิษกับเลือดไหล มันจะทำให้เราได้เปรียบจริงแค่ไหน ได้เปิดครับสับไปเลย3ฮิต เกาะเหลือ1ฝ้ายตี ปาซิเวต้าหายไปแล้ว โดนเพิ่ม cooldown ไป3คนแถวหน้า น้องเลเลยสาด skill เรียบร้อยครับยอนฮี เกาะหมดหายไปครึ่งหลอด สาดหลับกลับมาแถวหน้าหายไป3คน และทูตยังหลับอยู่แต่น้องเล แจกความเท่าเทียมอีกครั้งหนึ่งยอนฮีโดนพิษโดนเลือดไหลหายไปเลย ยูชินโล่เธอยังไม่หมดแต่เลือดจะหมดแล้ว และเทโอป่าซ้ำหายไปเลยเช่นกัน เหลือแค่วาเนสซ่ากับน้องยอนฮีติดหินไปที่พี่คิดที่เป็นซอมบี้ ทูตสับลงไปอีกครั้งหนึ่งวาเนสซ่าหายที่เหลือแค่รอเวลาในการชนะแล้วครับประมาณนี้ ทีมแอนติเวท จบไป การชนะทีมเวทมีอยู่ประมาณ3อย่างคือ1ทีมถึก2ทีมไวจีและ3ทีมคายที่สามารถถลุงเกาะได้ไวมากและแรงมากเช่นกัน ทีมคายเราใช้ไปที่ทีม1แล้วทีมถึกเราทำไม่ไหวดังนั้นก็เหลือแค่ทีมไวจีที่มีน้องเลเป็นตัวละลายเกาะ และแปะพิษ ละลายชาวบ้านตัวอื่น ทีนี้มาดูสถิติต่อสู้กัน ว่าเลแบก damage มากแค่ไหนในการเจอทีมเวท ใครที่ดูหมิ่นเลแล้วเอาเลไปทำรูมาถ้าคุณได้มาอีกครั้งหนึ่งทำน้องเถอะน้องมีประโยชน์จริงๆขอแค่เราใช้ถูกที่ถูกทาง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับไฮไลท์ของเรา เลทูธถลุงทีมเวท และปัจจุบัน anti ทีมกายภาพได้ด้วยเช่นกัน แต่ยังเหลือทีมถึงนะที่เรา damage ไม่พอจริงๆและทีม4ทีมพระแม่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทุกคนบูลลี่ ถ้าเราเอามาใช้ดีๆเขาก็พอจะมีประโยชน์บ้างในสงครามเบ็ดเสร็จ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนน่ะทำเป็นนะในการทำทีม CC โดยมีพระแม่เป็นแกน เนียเป็นตัวรองเดี๋ยวต้องไปดู ที่ meta เกาหลีมาว่าเขาจัดทีมยังไงบ้างพระแม่จะไม่ได้เป็นตัวเกลืออีกต่อไปสำหรับทุกคนสำหรับในวันนี้ก็ win rate ถือว่าดี พอตัวเลยแต่ว่ายังไม่มากพอที่จะพาเราไปสู่ 6,000 แต้มถ้าได้ประมาณ350 แต้มอยู่อย่างนี้ในอีก3รอบ ก็จะได้ประมาณ 1,000 แต้มเราจะจบอยู่ที่ประมาณ 5,600 แต้ม ยังขาดอยู่ประมาณ 400 เนาะ สำหรับในซีซั่นนี้ ในซีซั่นหน้าก็เดี๋ยวต้องไปจัดทีม 4 ให้ดีขึ้น หรือไม่ก็ไปทำทีม 2 ทีมเวทให้มี damage พอที่จะชนะทีมอื่นได้บ้าง ก็อาจจะพาเราไปสู่ 6,000 แต้มได้จริงๆสักที อันดับในปัจจุบันคือ 2.7% เพิ่มขึ้นจากในวันที่ 4 มาเล็กน้อย ถือว่าโอเคมากๆในการยืนตำแหน่งประมาณนี้ และคอนเทนต์ทีมธรูดเรย์ตะลุยสงครามเบ็ดเสร็จในวันที่ 5 นั้น จะยังคงมี win rate ดีแบบนี้ไปจนถึงวันสุดท้ายไหม พรุ่งนี้เรามาติดตามดูกันได้นะครับ สำหรับคนที่ยังสนใจอยู่และเข้ามาดูอยู่เรื่อยๆก็ขอบคุณมากนะ ในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกัน